เอาละวันนี้เรามาอยู่กันในแมป
Emergency response Liberty County.
ซึ่งเป็นการจำลองเกมบริการฉุกเฉินและคุณจะได้พลเรือนอาชญากรพนักงานส่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเราเป็นได้เกือบทุกอย่างอ่ะมันสวมสวมบทบาทอะเกมเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในเกมไปโอเคเราเข้ามาแล้วตอนนี้เราเป็นอะไรวะเสียงฟ้ามีเสียงฟ้าด้วยหรอโอเคตอนนี้โอเคเรายังไม่มีงานทำเลยตอนนี้อยู่ในแมปโอเคเรามีตังค์อยู่ห้าหมื่นเราต้องไปซื้อไอ้นี่ก่อนไปซื้อรถนี่ร้านซื้อรถน่าจะอยู่ข้างในนี้นะแล้วใครอยู่ตรงนู้นวะอู้เขาทำไรวะนั่นขโมยรถได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้างในก่อนตรงนี้มีเรียกรถเหรอนี่คือรถรุ่นอะไรเฮ้ยสนใจนะสองหมื่นสองเหรอความเร็ว top speed อยู่ที่ร้อยสิบ เอ็ม พี เอช เฮ้ยแรงนะเนี่ยซื้อไปดิซื้อเลยโอเคเสียงท่อด้วยเฮ้ยรถดับเพลิงว่ะเวลาเราออกป่วนเมืองแล้วตอนนี้เจออะไรให้ทำบ้างตอนนี้เราต้องดู map ก่อนวะที่เหรอตอนนี้เราอยู่ตรงนี้โอเคสรุปมีอะไรให้ทำบ้างวะเดี๋ยวลองลองไปหาดูก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้างชนได้ปะรถไม่พังด้วยอ๋อนอนได้เสียงหวอแถวนี้ปะเฮ้ยนู่นไงนู่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเขาทำอะไรกันวะเสาฟงเสาไฟชนหมดอะเอ้าลูกกอยทำอะไรกันวะตัดหน้าเลยไม่ให้ไปอะ <laughs> เกียนเขาไอ้สัสเดี๋ยวโดนด่าน้ำมันเฮ้ยเมื่อกี้ผมขี่มาผมเห็นธนาคารด้วยนะที่เห็นธนาคารด้วยนะมันไม่ใช่ธนาคารนะมันเป็นที่กดตังค์เอ็ดเดอร์แต่เราต้องเข้าไปดูดิว่าเราทำอะไรได้บ้างนี่ไงนี่ธนาคารเจอแล้วเงินในเกมโอ้โหมี Robux ให้เติมเต็มเลยอะไม่เดี๋ยวมันเสียงอะไรวะไม่คือตอนนี้เนี่ยอยากปล้นไปปล้นตรงไหนปล้นตรงไหนหรือไปฝั่งนี้มีอะไรเกิดขึ้นวะเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเรารอบตัดใส่อะเมื่อกี้เห็นเราได้ชวนคนอื่นไอ้คันสีขาวอะเฮ้ยเราได้เงินเดือนว่ะสำหรับเล่นเกมสามร้อยกว่าบาทเฮ้ยมันมีปืนเฮ้ย I'm sorry มันมีปืนมันมีปืนเราเอาก่อนเลยเจอกับ Dodge Challenger ครับตอนนี้ ไอ้นายทำอะไรอ่ะ กีนายชักปืนขู่แล้วเหรอภาพมันคุ้นๆไปทุกคนถอยชนเนี่ยเอาดิอุ้ยรถเราตามไม่ทันว่ะ รถเบรกดีอยู่ เอาดิ เบียดไม่เข้าว่ะรถอย่างแข็งโอ้โห ไปที่ร้าน ร้านอะไรวะ ร้านมอสเหรอ มาแล้วร้านมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงร้านซ่อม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  ซ่อมรถห้าร้อยโอเคซ่อมเสร็จ แล้วก็ออกเลยครับมันแต่งรถได้ด้วยนี่ เอาเรื่อง คนรู้นะว่าต่อไปผมจะไปไหน ร้านปืนนั่นเองนะทุกคน ก็ซื้อใบพกปืนด้วยโอเคเอาไว้ป้องกันตัวเฉย แล้วก็กดตรงนี้นะล็อกรถ ล็อกรถแล้ว โอ้ร้านขายอาวุธปืนเหรอ เอ็ม สิบสี่ สองพันอ่ะ เราดูที่ปืนกลดิ อ่า เอ เค เหรอ นี่นี่นี่ผมว่าอันนี้น่าสนใจ ศูนย์ยี่สิบเหรอ แล้วผมต้องซื้อกระสุนที่ไหนวะ ของกระสุนนี่ไงมันซื้อรวมกันหมดแล้วเลยได้ใช่ปะ เอ๊ะ จะโดนจับอันนี้กูยิงปืน เก้าเก้าแล้วเลขเจ็ดอ่ะ เป็นแน่ใจว่าจะเติมกระสุน สำหรับปืน เอวันกล่องกระสุนนี้ใช้ได้ครั้งเดียว ดูดิ อ๋อใช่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 เนี่ย เก้าเก้ามันเพิ่มขึ้นแล้วเว้ย เราต้องให้กระสุนหมดแล้วเราค่อยเดี๋ยวเราซื้อกล่องไปด้วยแล้วกันโอเคซื้อมาได้แล้ว เราต้องไป ไป เอ้ากูล็อกรถอยู่ทำไม ขึ้นรถได้ เปลี่ยนฝั่งไม่ได้มันอยู่ไกลมือเกินเลขหกอ่ะ ที่ตรงนี้ก็ยังไฟไหม้ไม่หายเลย นี่ดอทชาเลนเจอร์ใครวะ ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่า ตัวรอมาเต็มเลยอะตัวรอตัวรอ เกิดการปะทะ การปะทะเกิดการปะทะโอ้โห เฮ้ยเกิดการปะทะโอ้โหเรียบร้อย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกิดการปะทะแม่งลุมกูเลยอะ สามคนอะ โอ้ my god ทำไมฉันถึงติดอยู่ในนี้เนี่ยทำไมห้องขังนี้ไปไหนไม่ได้โอ้โหเหลือเวลาในคุกอีกหนึ่งนาทีถ้าประกันตัวออก จ่ายเงินประกันตัวเลยครับ พันห้า ว่าฉันเอาจริง ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ รถมันมันเตี้ยกันเหรอข้างหน้า เอ้า ขับอะไรของกูวะเนี่ย ไปไปรถรถคุณดับเพลิง ผมติดอยู่หนึ่งดาวอ่ะตอนนี้ทุกคนหนึ่งดาวนะ ย้ำนะว่าหนึ่งดาว ฝ่าฝืนกฎจราจร มาจับผมแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ อ๋อทำไมมันกระตุกวะ เนี่ยมันทำอะไรมันรอจับเหรอ จับผมไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อ อ้าวอ้าวจะมาจับกูไม่ได้ติดดาวไม่ได้ติดอะไรอะ เอาไปกับขี่มีครับไปกับขี่ เอาไปกับขี่เอาดิ โอ้แล้วมันคุมหน้าร้านปืนอะ คุมหน้าร้านปืนว่ะทุกคน ยิงดิ ยิงดิ สอง กูแม่งเอ้ย ตรงนี้เขาก็ดับเพลิงดีนะ สักหน่อยแล้วกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> การยิงการยิง เวทนี้เอ้ยแม่งชนด้วยอ่ะ ไม่มีใครรู้เนาะ ตอนนี้เขากำลังไอ้นี่กันอยู่เว้ย ชนเพลิงกันอยู่ ตายไปเลย กระสุนหมด เอาดิ จะตายโดนจับเหรอ ใครยิงช่วยวะ ยิงช่วยผมเมื่อกี้ คนยิงช่วยมีคนยิงช่วย ฮะ ยิงได้ด้วยเอาดิต่อรอเหรอ ไหน โอ้โหเขาแม่นจังวะ เอาละทุกคนผมว่าแมปนี้นี่คือน่าเล่นนะคนเล่นเยอะถ้ากราฟิกไม่สูงไปหน่อยแล้วผมไม่แหลกนะน่าจะเล่นสนุกกว่านี้เดี๋ยวนี้ อี พี สองนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับอยากเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่หน้าครับบ๊ายบาย